มาพี่น้องบัดนี้ มากินยำขนมเส้นยั่วๆนำกันค่ะ มาพี่น้อง คำแรก ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง คันใส่ซ้อนนี่มันบ่แม่นฉันแหม แซ่บไผแซ่บมันแซ่บฉันแซ่บคือเก่า เริ่มกลับมาแล้วเด้ ฝากฮอดฝากถึง ไปถึงผู้ใดเฮ็ดคอนเทนต์เด้อพี่น้อง เฮ็ดคอนเทนต์นี่เด้อ เข้าใจได้ว่า อิหยังก่อ คอนเทนต์อยู่รอบตัวเรา แต่เวลาเฮาเว้านี่ ก็มีลูกเล่นลูกล้อแน่พี่น้อง มันเป็นตาได้เด้ เขาจั่งให้เฮาไว คือจั่งข้อยจั่งซี้ก็บ่ทันได้เด้พี่น้อง ขนาดเฮ็ดเต็มที่แล้วเด้นี่ มีหลายๆคนถามว่าสาวน้องได้เงินจากเที่ยไป บ่ เนื่องจากว่าแต่เกี้ยน้องอะบ่ค่อยเล่นเพจ ไปเล่นแต่เฟซ บัดทีนี้เฟซข้อยมันบ่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ บ่สามารถสร้างรายได้ได้ เนื่องจากว่าผิดกฎชุมชน ผิดกฎชุมชน บ่สามารถสร้างรายได้ได้ บัดทีนี้น้องก็เลยแบบว่า มาเล่นเพจนี่ล่ะ แต่น้องก็บ่ได้ซีเรียสดอกว่ามันจะได้หรือบ่ได้ เว้าเรื่องเงินนั่น เงินอันนี้แหม เงินเพจเงินหยังเนี่ย บ่ได้ซีเรียสว่าจะได้หรือบ่ได้ ได้ก็ดีไป บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง หรือบ่ได้น้องก็กินอยู่แล้ว หรือบ่ได้ก็มักเฮ็ดคลิปเล่นแหม ผักอีตู่ลาว สมัยแต่กี้เนี่ยต้องมีคนหลงแน่ๆเลยคำว่าอีตู่ไทยกับอีตู่ลาวอะ เวลาเฮ็ดคลิปลงกับเพิ่นน่ะเอิ้นแต่พี่น้อง จักพี่น้องเพิ่นอยู่ที่ใด ผู้ใดมักก็ไปหาซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ไผมักอยู่มักกินกับ น้องซื้อนี่กล่องละ35 บาท ได้ปลาทูตัวหนึ่ง ได้ขนมเส้นติ้วหนึ่ง ผักนิดผักหน่อย ก็สักประมาณ พี่น้อง ยำบักพริก ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มันเผ็ด แซ่บ ฝากเด้อพี่น้อง ฝากกันไว้เด้อพี่น้องเด้อ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับบำรุงเส้นผมแหมพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งฮอดขั้นตอนจบนี่ก็ฝากไว้แน่นะคะ สวัสดีค่ะ